สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋ง แล้วก็แฟนคลับน้องฮักแพง แฟนคลับน้องมานะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกับเสาร์วันที่แปดพฤษภาคมหกแปดครับหนุ่มภูลังกาหนาแหล่ๆสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพอดีเมื่อคืนได้ไป ไปเบิ่งไลฟ์สดทางยายไลเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไลฟ์สดกับน้องปอมแปมมื้อนี้รู้สึกว่าจะเป็นคืนที่สองแล้วเนาะพี่น้องก็เห็นแล้วก็ดีใจนำอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดเริ่มปิดวงเนาะพี่น้องเนาะปิดวงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งสำหรับ FC แฟนคลับหรือพ่อๆแม่ๆผู้ใดอยากให้มาลัยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อปิดวงเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถโอนเข้าไปทางบัญชีของยายไล่ได้พี่น้องบัญชียายไล่ยายไล่เราก็สิโอนไปต่อไปให้แม่หน่อยไว้กับบัญชีแม่หน่อยเนาะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ถือว่าแสนแรกแตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแสนแรกแตกเป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนนี้หลังจากมีพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นโอนเข้าสมทบกันหลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะโอนไปเรื่อยๆโอนไปเรื่อยๆจนพู้นล่ะพี่น้องใกล้มื้อปิดวงพู้นล่ะเพิ่นก็จั่งสิเอาออกมาเฮ็ดมาลัยสำหรับให้อีหล่ามื้อปิดวงเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้หลายปานใดได้จำนวนจักแสนก็ถ้ารอติดตามเบิ่งอ่าถ้ารอติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องยอดสิได้หลายปานใดสิอลังการส่ำซุปีบ่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมาลัยอีหล่าปีนี้ก็ได้อ่าตอนนี้ก็หลายๆศิลปินก็สิมีพ่อๆแม่ๆโอนสมทบมาลัยไว้หลายคนแล้วเนาะพี่น้องมื้อปิดวงก็ได้สิได้เตรียมกันอ่าถ้ารอชมบรรยากาศมื้อปิดวงสำหรับทั้งสองวงล่ะพี่น้องสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยวงหนึ่งเฮานี่ล่ะพี่น้องอ่าโดยเฉพาะศิลปินหลักๆตัวเด่นๆสำหรับพวงมาลัยก็สิมีหลายคนนี่เนาะพี่น้องโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกไอ้เข็มกมลชัยพวกนี่ล่ะวัดศิวดลน้องมานะหมู่นี่ล่ะเออน้องฮักแพงศิลปินตัวหลักๆก็น้องก้อยน้องหมิวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องหัวหน้าท็อปไปจั่งซี้ไอ้พระเอกคำแคนฟอร์ดจั่งซี้ล่ะสิรู้สึกว่าสิมาลัยสิหลายหรือน้องปันปันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องตามที่เราเห็นเนาะวรชัยพระเอกวรชัยจั่งซี้ หลายๆคนที่ตัวเด่นๆที่ปิดวงแต่ละวงนั้น คือน้องก้องไปจั่งซี้ปิดวงปีนี้เพิ่นสิจั่งใดก็ถ้ารอติดตามเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดสิมาลัยอลังการส่ำใดเออ ก็ พ่อพ่อแม่ผู้ใดก็มีทุนทรัพย์เนาะ ก็สามารถถ้าลุ้นกันมื้อปิดฤดูกาลทั้งสองวง วงวงไอ้สองบ่แน่ใจว่าหนุ่มภูลังกาจำบ่ได้เพิ่นปิดวันที่เท่าใดก็บ่แน่ใจ น่าสิปิดสิ้นเดือนนี้ล่ะมั้งเนาะพี่น้องเนาะพฤษภานี่ล่ะ สามสิบพฤษภาหรือใดนี่เนาะหนุ่มภูลังกาก็ยังบ่แน่ใจเออ เพราะว่าวงสองเดือนนี้ก็งานก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้สาวน้อยวงหนึ่งก็มีมื้อหยุดแหน่ จักหน่อยพี่น้อง แล้วมื้อ มื้อแลงนี่ก็รู้สึกว่า เป็นงานของ บ่ เป็นงานของ ท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจัดงานรู้สึกว่าสิแสดงยามมื้อเว็นเด้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เออแสดงยามมื้อเว็น เอาแล้ว จักสิเจอแดดจักสิเจอฝนล่ะพี่น้องมื้อนี้รู้สึกว่าแสดงเริ่มแสดงบ่ายสองจนฮอดสามทุ่มได้ยินแอดมินเพิ่นไปสัมภาษณ์อั่นท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นไปสัมภาษณ์อยู่มื้อวานนี้ก็ได้ ว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศแสดงยามยามมื้อเว็นมันก็สิ บ่ปานใดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเว็นก็ได้เพราะว่ามันบ่มีแสงสีเสียงมันก็เปิดบ่ได้เนาะ อ่าแสงสีน่ะมันสิบ่ค่อยได้ใช้ปานใดมันสิบ่เห็นเนาะพี่น้อง อ่า ก็สิเห็นความหยือของศิลปินแหน่จักหน่อย <laughs> ถ้ารอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ล่ะเพิ่นสิแสดงกันเนาะพี่น้อง ก็ฝากแฟนคลับ FC ไปกำลังใจข้ามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงานของท่านรัฐอดีตรัฐมนตรีสุทินคลังแสง หนุ่มภูลังกาก็ไปแน่นอนพี่น้อง ใจจดใจจ่อพอใจอยากให้สายเร็วๆนี้พี่น้องอยากเบิ่งเออ เอาท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาดีใจนำแสดงความดีใจนำอีหล่าแสนแรกแตกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมาลัยปิดวงของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อ่า ท้ายคลิปนี้ก็หนุ่มภูลังกาก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เขามาชมคลิปหนุ่มภูกาแล้วก็คอมเมนต์หลาย ไลค์ตอบคอมเมนต์ว่าซั่นเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้ ขอบคุณอีหลีพี่น้องสำหรับแฟนคลับน้องมานะที่เขามาชมคลิปมาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายๆโอ้ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ